สวัสดีครับ พบกับพวกเราบอลนปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับ
วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนของสเปอร์เตะสนามเอนฟิลด์เวลาสี่ทุ่มสามสิบนาทีก่อนจะไปรับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผลงานการพบกันสามนัดล่าสุดของทั้งสองทีมเป็นลิเวอร์พูลชนะไปหนึ่งนัดและเสมอกันไปสองนัดผลงานสามนัดล่าสุดของลิเวอร์พูลชนะรวดทั้งสามนัดโดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปเฉือนชนะเวสต์แฮมได้สองประตูต่อหนึ่งส่วนผลงานสามนัดล่าสุดของสเปอร์เสมอหนึ่งแพ้สองโดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านไล่ตีเสมอแมนยูมาสองประตูต่อสองความพร้อมก่อนเกมของเจ้าบ้านลิเวอร์พูลจะไม่มีโรแบร์โต ฟิมิโน นาบีเกเอตา เคลวิน แรมซีกับสเตฟานบายเซติสที่บาดเจ็บส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนามกันทุกคน สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าลิเวอร์พูลจะส่งลงสนามในระบบ สี่ สาม สาม ประกอบด้วย ผู้รักษาประตูอลิซงเบเกอร์หลังสี่ตัวเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนโจเอลมาติป เฟอร์กิลฟานไดรแอนดูโรเบอร์สันกลางสามตัวจอร์แดนเฮนเดอร์สัน ฟาบินโย เคอร์ติสโจนส่วนสามประสานโมฮัมเหม็ดซาลาโคดี้กักโปและเดียโก้โชตา ส่วนความพร้อมของสเปอร์จะขาดแอเมซอนโรยัล โรดิโกเบนตานกู สเตฟานเซสเซยง อีฟบิสซูมาและอูโกโยริที่มีอาการบาดเจ็บส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนามกันทุกคน สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าสเปอร์จะส่งลงสนามในระบบ สาม สี่ สาม ประกอบด้วย ผู้รักษาประตูฟราเซอร์ฟอสเตอร์หลังสามตัวคริสเตียนโรเมโร อิริกไดเออร์ เคลมองลองเรวิงแบ็กขวาเปโดรปอโรกลางคู่โอลิเวอร์สคิป ปีแอร์ฮอยเบียวิงแบ็กซ้ายเบนเดวิสส่วนสามประสานซอนฮวงมินริชาร์ดลีสันและเฮร์รี่เคนเกมคู่นี้คาดว่าเจ้าบ้านลิเวอร์พูลจะมาไล่ pressing ด้านบนใส่สเปอร์เพื่อแย่งบอลมาบุกโจมตีเร็วทำประตูและสเปอร์จะมาเน้นพักด้านกลางและหลังหินนั่นแล้วรอจังหวะผิดพลาดของลิเวอร์พูลเพื่อโต้กลับเร็วทางด้านลิเวอร์พูลฟอร์มช่วงหลังก็กลับมามีฟอร์มที่ดีได้อีกครั้งหลังจากชนะรวดมาสามนัดติดทำให้เรียกความมั่นใจของทีมกลับมาได้และพวกบรรดานักเตะของลิเวอร์พูลต่างก็กลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีผลงานของพวกเขาจึงกลับมามีลุ้นจบ top four ของตารางเพื่อตีตั๋วไปเตะ ยู ซี แอล ในฤดูกาลหน้า เกมนี้พวกเขาก็หวังจะสานต่อฟอร์มอันร้อนแรงด้วยการเปิดบ้านชนะสเปอร์ให้ได้ในเกมนี้ เพื่อแซงหน้าสเปอร์ขึ้นไปยึดที่ ห้า แทน ส่วนสเปอร์หลังจากปลดอันโตนิโอคอนเต้ออกจากตำแหน่ง ฟอร์มของพวกเขาก็ยังขึ้นขึ้นลงลงเอาแน่เอานอนไม่ได้ แถมความมั่นใจของนักเตะก็ต่างลดน้อยถอยลงตามไปด้วย พวกเขาจึงต้องเร่งปลุกขวัญและกำลังใจของทีม กลับมาให้ได้โดยด่วน ถ้าพวกเขายังหวังจะขึ้นไปจบ top four ในฤดูกาลนี้ เพื่อไปเล่น ยู ซี แอล ในฤดูกาลหน้า และเกมนี้พวกเขาก็ต้องบุกไปเยือนทัพหงส์แดง ทีมที่ต้องการชนะพวกเขาเพื่อแซงหน้าขึ้นไปรั้งอันดับที่ ห้า แทน สเปอร์จึงต้องไม่แพ้ในเกมนี้ และพยายามเอาชนะให้ได้ เพราะถ้าแพ้หรือเสมอ แต่พวกเขาก็จะห่างอันดับ สี่ ของตารางอย่างแมนยูไปเรื่อยๆ แต่ถึงกระนั้นด้วยความที่ลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในช่วงที่มั่นใจ และเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้อีกครั้ง ประกอบกับสเปอร์กำลังอยู่ในช่วงขาดความมั่นใจ และฟอร์มตกทำให้คู่นี้มองว่าลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านชนะสเปอร์ไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งครับ ถ้าดูแล้วฟังแล้วถูกใจ โปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราบอล อ.บ.ต.ครบเครื่องเรื่องฟุตบอลด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ